สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop สอง ดอท คอม นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวกล้องกล้องขนาดเล็กนะฮะ ความชัดเป็น Full เอช ดี เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่มีให้ฮะก็จะมีสาย ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ตัวคลิปหนีบต่างๆนะฮะเอาไว้ใช้หนีบกับตัวกล้องได้นะครับ จะมีตัวขาล็อก ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากฮะความชัดเป็น Full เอช ดี นะฮะ เราเพียงต้องมีตัว Memory Card นะครับ เนี่ยนะฮะใช้คู่กับ Micro เอส ดี card เลยเลยนะฮะตัวนี้ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะมีช่องใส่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ Memory นะฮะ ให้หงายขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ อย่าใส่ผิดด้านนะฮะ ยัดเข้าไปสล็อตพังหมดประกันนะครับ การใช้งานจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะฮะ แล้วสับไปทางซ้ายเป็นการถ่ายวิดีโอ ขับไปทางขวาจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะฮะ กดเปิดค้างนะฮะ จะมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้ฮะ กดตรงนี้นะฮะ ค้างไว้ นะฮะ ไฟสถานะเป็นค้างนะฮะ พอค้างแปลว่าโหมด standby ฮะ เราจะถ่ายวิดีโอนะฮะ เรากดอีกทีนึงนะฮะ ไฟกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ดับไปนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้กล้อง record อยู่นะฮะ นี่หน้าเลนส์อยู่ด้านหน้านะครับ อ๋อโทษทีครับ ไฟสีฟ้าจะไม่ดับนะจะกระพริบตลอดนะฮะ เป็นการอัดวิดีโอ จะหยุดอัดนะฮะ ผมกดอีกทีนึงนะฮะ หยุดอัดไฟสีแดงกลับมานะครับ แล้วก็กดปิดกดค้างนะฮะ ปิดกล้อง กดค้างไว้นะฮะ มันจะดับไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็สามารถถอด memory มาดูส่วนของตัวกล้องได้เลยนะฮะ นี่ภาพมาดูภาพในนี้ได้เลย นะครับผมก็เสียบผ่านคอมนะฮะ ไม่มีคนเลย
เขาไม่ให้เล่นนี่
เปิด ten ten second
อย่าจงใจมาก
ไม่เป็นผีเห็นไหม
เออเรามา
นี่ไงทะลุไปทะลุได้
นี่ไงนี่ไง
เอออยากกินอ่ะ
อยากกินอ่ะ
เออไอ้จินเคยซื้อจำได้
เกาหลีมันชอบ
ลัปปี้ของแม่งอ่ะ
ลาซาด้ามา
เหรอ
เนี่ย
เท่าไหร่
ดูตามมันถูก
ไหนดิ เดี๋ยวกัน โอเค ถ้าใครสนใจตัวกล้อง เอ่อ Super จิ๋ว V.4 นะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop สอง ดอท คอม ของแท้แน่นอนนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูส่วนของภาพจริงของตัวกล้อง ที่ท้ายคลิปนะฮะ ว่าภาพจะคมชัดขนาดไหน จะบอกเลยว่าคมชัดมากฮะ ห้ามพลาด แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะฮะ แล้วก็กดติดตามเรานะฮะ ก็จะมีคลิปส่วนของรีวิวตัวกล้องจิ๋วหลายๆรุ่นให้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ